สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนก็กลับพบกับรายการ Notebook ทุกวันกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ AdminPong ที่อยากจะมาชวนพูดชวนคุยแนะนำเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ที่มีความน่าซื้อหรือว่ามีความน่าสนใจ ก็จะสลับสับเปลี่ยนไปไปมาๆนะครับระหว่างโน้ตบุ๊กหลากหลายแบรนด์ หลากหลายรุ่น แล้วก็หลากหลายประเภทการใช้งาน รวมไปถึงหลากหลายช่วงราคาด้วยนะครับสำหรับวิดีโอวันนี้เองเนี่ยผมก็นำนะครับ MSI Sword 16 HX สเปคเป็น Intel Core i เจ็ด หนึ่งสี่หกห้าศูนย์ HX การ์ดจอเป็น RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ จอนะครับ Sizing สิบหก นิ้ว Ratio เป็น สิบหกต่อ สิบ เขาเรียกเป็น Quad HD Plus สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ ราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท บอกเลยว่ามันเป็นโน้ตบุ๊ก Form Factor ใหม่ โมเดลใหม่ ดีไซน์ใหม่ สเปคใหม่ จากทาง เอ็ม เอส ไอ นะครับ ที่เป็นซีรีส์ที่เหนือกว่าคาตานะนะครับ แต่ก็เป็นรองในส่วนตัวพวก Vector Series ระหว่างนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ ชมพูดชวนคุยกันได้เหมือนเดิมเลยนะครับ อืม แล้วก็ที่อยู่ของผมในตอนนี้จะเป็น MSI Titan สิบแปด HX อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวตัวพ่อแล้วกันนะครับ ของ MSI Line Up ทั้งหมดเลยในตอนนี้ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบ บาท อันนี้เดี๋ยวฝากติดตามรับชมรีวิวตัวเต็มกันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เองเนี่ยผมก็กำลังทดสอบเลยแหละนะครับ เนี่ยผมทดสอบแบตเตอรี่อยู่ตอนนี้เปิด YouTube ทิ้งเอาไว้นะครับ อ่ะ โอเค พามาดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับนะครับ MSI Sword 16 เนี่ยก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กซีรีส์ที่จริงๆแล้วมันมีมาตั้งแต่ปีที่แล้วแหละที่เมืองนอกนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เมืองไทยเนี่ยนำเข้ามาขาย แล้วก็สเปคใหม่ล่าสุดนะครับ เขาระบุเจาะจงไปเลยว่ารุ่น Sword สิบหก ก็คือจอ สิบหก นิ้ว HX นะครับ ก็คือเป็น ซี พี ยู Series HX ก็คือเป็นตัวแรงเลย ในส่วนของตัว Intel ที ดี พี ห้าสิบห้า วัตต์ด้วยกัน คราวนี้ในส่วนของตัวเอาสเปคแล้วก็ราคาเต็มๆก่อนเนาะนะครับ นี่เลย อันนี้ตัวราคา ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัว ซี พี ยู นะครับ ก็จะเป็น Core ไอ เจ็ด เอ้า เดี๋ยวนะ น่าจะพิมพ์ผิดนะเนี่ย อันนี้ เอาใหม่ อันนี้พิมพ์ผิดนะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ มันต้องเป็น Core อ่ะ ผมขอ reference จากหน้าของผมแล้วกันเนาะ นะครับ นี่เลย เป็น Core ไอ เจ็ด หนึ่งสี่หกห้าศูนย์ HX นะครับ สิบหก Core ยี่สิบสี่ Thread นะครับ P Core E Core เอาว่าแรงหายห่วงนะครับ ในการทำงานหนักๆ ประมวลผล เล่นเกม ไป stream ไป หรือว่าสาย Creator ก็ตามที เอาว่าแรงเหลือเฟือ การ์ดจอนะครับ เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ นะครับ แล้วก็ตัว แรม สิบหก กิกนะครับ เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ หน้าจอก็เป็นแบบ สิบหก นิ้ว Quad เอช ดี Plus ก็คือ สองห้าหกศูนย์ คูณ หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ พิกเซล ก็คือผมว่ากำลังดีเลยแหละ Refresh Rate สองร้อยสิบ เฮิร์ตซ์ ก็คือลื่นตาแตกนะครับ และค่าขอบเขตสี P สามร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าเอาเราเนี่ยเอาไปทำงานแบบ Creator มืออาชีพได้แบบสบายใจหายห่วงว่าสีดีสีตรงแน่นอนนะครับ Windows สิบเอ็ด Home แน่นอนนะครับ แล้วก็ได้ตัว Office แท้มาด้วยนะครับ Word Excel PowerPoint ประกัน สอง ปี หนึ่ง ปีแรกเป็นประกันแบบ Inter Global ทั่วโลก แล้วก็ หนึ่ง ปีหลังก็จะเป็นเฉพาะประเทศไทย ราคาต่อสเปค ต่อความน่าใช้งานผมว่า โอเคเนาะ อีกสเปคหนึ่งนะครับ จาก สี่ศูนย์หกศูนย์ ก็จะเป็น สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ส่วนสเปคอื่นนะครับ ซี พี ยู RAM เอส เอส ดี หน้าจงหน้าจอเหมือนหมดเลยนะครับ ส่วนต่าง สี่พัน บาท ถ้าถามผมนะ คือถ้างบไปถึง หกหมื่น บาทได้ ซื้อตัวนี้เถอะ จบกว่า เพราะว่ามันก็แรงกว่าอีกหนึ่งสเต็ปเลยนะครับ เอ่อ ในส่วนของตัวสเปคอื่นๆแล้วกันนะครับ แล้วก็พวกฟีเจอร์ต่างๆด้วยกันเนี่ย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโน้ตบุ๊กที่น่าใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Master Switch แน่นอนนะครับ มีเรื่องของตัว Cooler Boost ไฟ ระบบระบายความร้อนที่มันดี แล้วก็ได้ตัวคีย์บอร์ดแบบใหม่นะครับ คือคนอื่นทำสี่โซนน่ะ คนอื่นทำสามโซน คนอื่นทำ per key ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่า เอ็ม เอส ไอ ก็ทำ per key เหมือนกันนะครับ แต่ว่ารุ่นเนี้ยจะเป็นแบบ ยี่สิบสี่ โซนเว้ย ก็เยอะดีเนาะ ค่อยว่ากันนะครับ หน้าตา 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 อันนี้เลยนะครับ ผมว่าโดยรวมผมชอบนะ มันมีความแบบลงตัวไม่มากไม่น้อยเกินไปนะครับ ตัวเครื่องเองก็ทำมาจากตัวพลาสติกแล้วก็โลหะนะครับ คีย์บงคีย์บอร์ด layout น่าใช้อ่ะนะ จริงๆนะ เป็นอีกหนึ่งโน้ตบุ๊กซีรีส์ที่ผมชอบนะ เพราะว่ามันดูลงตัวกลมกล่อมนะครับ ด้านล่าง โลโก้ข้างหลังมีเพียง เอ็ม เอส ไอ Dragon Shield เท่านั้น บานพับแบบสองแกนนะ เข้ามาด้านในเนี่ยก็จะเป็นแบบคีย์บอร์ดแบบ full size นะครับ มีตัวแป้น numpad มาให้ ปุ่มทิศทางใหญ่ มีปุ่ม Copilot ปุ่ม ดับเบิลยู เอ เอส ดี โปร่งแสงนะครับ แล้วก็ไฟ อาร์ จี บี ยี่สิบสี่ โซน เออ อันนี้น่าลองว่าใช้งานจริงจะเป็นอย่างไรนะครับ ส่วนตัวก็ถือว่าถ้าใครเนี่ยชื่นชอบไฟ อาร์ จี บี น่าจะชอบกันแหละ คือ สี่ โซนก็น้อยไปหน่อย per key ก็โอ้ยตั้งค่ายุบยิบไปหมด เอา ยี่สิบสี่ โซนแล้วกัน ถือว่าครอบคลุมใช้ได้เลย touchpad ขนาดใหญ่ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็ดีไซน์ตัวเครื่องก็ถือว่าบางประมาณหนึ่ง ถ้าตามสเปคเนี่ยผมพามาดูกันนะครับ ตามสเปคเนี่ยจะมีความเบาอยู่ที่ สองจุดสาม กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ความบางเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด มิลลิเมตรบางสุดนะ ถือว่าค่อนข้างเบานะ กับโน้ตบุ๊ก gaming ซี พี ยู HX การ์ดจอแยกเบอร์แรงนะครับ sizing สิบหก นิ้ว แต่ว่าความบางอาจจะไม่บางเฉียบ แต่ถือว่าบางแล้วเมื่อเทียบกับหลาย ๆ รุ่น สีสันชื่อ Cosmos Grey นะครับ เอ้ย ชื่อสีเหมือนกับพวกตินเลยนะ อันนี้นะครับ ซี พี ยู จริง ๆ มันจะมีเบอร์ที่เป็น ไอ เจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ HX ด้วย แต่ว่าเมืองไทยไม่มีเนาะ อาจจะเป็นตัวที่ลดทอนลงมาจากตัวเนี้ย แต่ หนึ่งสี่หกห้าศูนย์ HX ก็ ก็แรงใช้ได้แล้วนะครับ การ์ดจอนะครับ สี่สิบ ซีรีส์เอาว่าเรื่องของการใช้งานนะครับ เอ ไอ การเพิ่ม frame rate ภาพสวยสมจริง แสงและเงา เล่นเกมดีทำงานได้ดี Perfect นะครับ ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วสำหรับตัวการ์ดจอแยก ณ วันนี้ เอ็ม เอส ไอ เอ ไอ Engine นะครับ ก็เป็นเรื่องของตัวระบบของเขาแหละ ที่รู้ว่าตอนนี้เราทำอะไรเนี่ย มันก็จะปรับโหมดให้เราแบบอัตโนมัติเลยแหละนะ อันนี้ผมว่าก็ง่ายดีนะ จะเป็นนวลหรือว่าจะแบบให้ เอ ไอ ช่วยคิดก็ได้นะครับ แล้วก็มีตัวซอฟต์แวร์ เอ็ม เอส ไอ เอ ไอ Artist ที่จะ generative รูปภาพได้ เมื่อเรา prompt คำสั่งเข้าไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง ความส่วนร่วมของการที่มี เอ ไอ ในตัว อาจจะเป็น เอ ไอ แบบ on cloud นะ ไม่ได้ on chip นะครับ คือจะบอกไม่งั้นก็ไม่เชิงอีกแหละ ไม่บอกว่ามันก็จริงมันก็จริงๆทำงาน เอ ไอ ได้อยู่แหละตัว ซี พี ยู Intel นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้มี เอ็น พี ยู แยกออกมาต่างหากขนาดนั้นใช้คำนี้ แต่มันใช้ได้ถ้ามันจะใช้อะนะครับ หน้าจออ่ะเป็นหน้าจอที่ดีนะครับ สัดส่วน resolution refresh rate นะครับ ลงตัวแล้วก็ค่าขอบเขตสีด้วย อาร์ จี บี นี่ไง ยี่สิบสี่ โซนนะครับ แล้วก็มีตัวระยะกดนะครับ หนึ่งจุดเจ็ด มิล มี numpad มาให้ด้วยเออนี่เขาจำลองให้ดูนะครับว่าเวลา ยี่สิบสี่ โซนเป็นยังไง เวลามันวิ่งสีมันวิ่งไล่กัน แล้วก็ถ้าเราเปิดสีเดียวเป็นยังไงนะครับ Wi-Fi หก อี นะครับ Bluetooth ไฟ Heat Pipe ห้า เส้น เป่าออก หก ทิศทางนะครับ ดูดลมเย็นใต้ตัวเครื่องนะครับ ตรงบานพับเนี่ย เรียกว่าด้านหลังด้วยแล้วก็ด้านบนด้วย อื่นๆนะครับ แรม ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ เอส เอส ดี รองรับเป็น Gen ห้า เลยนะ อันนี้ระดับประเทศมั้ง ระบบเสียงเป็น High Res Audio พวกหูฟังลำโพงที่รองรับนะครับ จัดไป แล้วก็ซอฟต์แวร์ปรับแต่งเป็น Nahimic ด้วย พอร์ตเชื่อมต่อเอาด้านหลังก่อนก็แล้วกันนะครับ ช่องต่อ อะแดปเตอร์ ดี ซี in นะครับ LAN อาร์ เจ สี่ห้า เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง แล้วก็ ยู เอส บี Type A หนึ่ง ช่อง ด้านทางขวานะครับ ก็จะเป็นช่องต่อฟังและไมค์ ยู เอส บี Type A สามสอง หนึ่ง ช่อง แล้วก็ Kensington Lock อันนี้ก็ไปล็อกกับโต๊ะนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C หนึ่ง ช่องนะครับ สอง สอง Display Port ได้ รองรับตัว พี ดี Charging ด้วย แล้วก็มี Type A อีกหนึ่งช่องด้วยกัน ถ้าบัวเสียดายอะไรก็คงจะแบบน่าจะมี Thunderbolt สี่ เนาะนะครับ ให้มันแบบเต็มๆไปเลย โดยรวมก็น่าใช้ น่าใช้นะครับ ราคาถือว่าดีเลย ใครเป็นแฟนๆ เอ็ม เอส ไอ ต้องชื่นชอบกันแน่นอน ส่วนอื่นๆ ผมพามาดูกัน เผื่อจะมีข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนตัว Spec Sheet นะครับ อืม ซี พี ยู หน้าจอ การ์ดจอ อ้อ ค่า ที จี พี ตัวการ์ดจอ หนึ่งร้อยสิบห้า วัตต์ ลืมพูดแต่เมื่อกี้นี้ ขออภัยด้วยนะครับ เอาว่าก็ไม่ถึงกับว่าสูงมาก แต่ผมว่าก็โอเคนะ เพราะว่าตัวเครื่องเองก็บางเบานะครับ ประมาณหนึ่ง แรมเนี่ย อัพได้สูงสุดที่ เก้าสิบหก กิกะไบต์ ก็เป็นแบบ สี่สิบแปด กิก สองตัว สองแถว เดี๋ยวอนาคตก็จะมีขายนะครับ หรือว่าตอนนี้มีแล้ววะ ไม่แน่ใจ แต่เอาว่าเป็นหนึ่งในโน้ตบุ๊กที่อัพแรมได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เอส เอส ดี นะครับ มีสองสล็อต ก็มี Gen สี่ หนึ่งตัว แล้วก็ Gen ห้า แต่ผมไม่แน่ใจว่าเมืองไทยอ่ะมันเป็นหรือว่า Gen ห้า สองตัวหรือยังไง อันนี้ไม่ชัวร์นะ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ มีโอกาสไว้รีวิวเครื่องจริงอะนะ เออ เว็บแคม เออ เสียดาย อันนี้นอกเหนือจาก Thunderbolt สี่ แล้ว เว็บแคมเป็น เอช ดี มัน มันน่าจะเป็น Full เอช ดี ได้แล้วนะ แต่ถ้าใครไม่คิดมากก็จัดไป อ่ะ Thunderbolt สี่ ไม่มี ไม่คิดมากจัดไป เว็บแคม เอช ดี ไม่คิดมากจัดไปนะครับ ลำโพงก็เป็นแบบ สอง วัตต์ สอง ตัว Bluetooth ห้าจุดสาม แบตเตอรี่ หกสิบห้า วัตต์อาว อะแดปเตอร์ สองร้อย วัตต์ หมดแล้วนะครับ คร่าวๆ โดยรวมก็ประมาณนี้สำหรับ Notebook Gaming อีกหนึ่งรุ่นที่เชื่อว่าหลายคนน่าจะสนใจกันกับการที่เป็น Notebook สิบหก นิ้ว จอ Quad เอช ดี Plus พี สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ซี พี ยู เบอร์แรงนะครับ Intel Core ไอ เจ็ด Gen สิบสี่ HX การ์ดจอสูงสุดถึง สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ด้วยกัน ราคา หกหมื่น บาท อ๋อ แล้วก็มีความเป็น MSI Gaming ที่แบบอัดแน่นอยู่ในนั้น เออ เอาว่าถ้ามีโอกาสรีวิวเครื่องจริงๆ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตทีว่ามันน่าซื้อแค่ไหน น่าใช้อย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็มีข้อควรรู้อะไรเพิ่มเติมไหม ผมเจอจากสเปคกระดาษเมื่อกี้เนี่ยที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยมีอยู่สองอย่างแหละ เว็บแคมกับ Thunderbolt สี่ ไม่มี เว็บแคมไม่ Full เอช ดี แล้วก็พอร์ต ยู เอส บี ซี ไม่ใช่ Thunderbolt สี่ อาจจะมีเรื่องของแบตเตอรี่เพิ่มเติมหรือเปล่า อันนี้ยังไม่ชัวร์ว่ามันจะใช้งานได้นานแค่ไหน เพราะว่ามันก็เป็นแบตเตอรี่ความจุไม่สูงนะครับ แต่ก็คิดว่า สี่ห้า ชั่วโมงน่าจะมากกว่านั้นอยู่แล้วนะครับ โอเค สำหรับรายการ Notebook ทุกวันก็ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอเจอกันใหม่ในวันต่อๆไป วันนี้คืนนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ